สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ตัดหาง บิ๊กป้อม ชิ่งหนีเทศิระปรินาหลังลามปามประธานชวน ด้านโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ลั่น ไม่กังวล ปมปรินาเล็งฟ้อง ตนเตรียมลุยขยี้นักการเมืองรุกป่า โดยเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรี และนายศิระเจนจาคะ สสกทมพรรคพลังประชารัฐ ออกมาตอบโต้นายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร จากกรณีที่จะเชิญอดีตนายกรัฐมนตรีมาร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์ว่า เป็นเรื่องส่วนของเขา โดยนอกจากนี้ทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์ โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ โต้กลับไม่กังวลปรินาเล็งฟ้อง เตรียมลุยขยี้นักการเมืองรุกป่า โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน นายราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงกรณีที่นางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ จะฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทว่าเรื่องเล็กน้อย ไม่กังวลเพราะส่วนตัวไม่ต้องเสียค่าทนายความ และสามารถว่าความให้ตัวเองได้ ถ้าการออกมาปกป้องนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภาที่ถูกพาดพิง จนเกิดความเสียหาย คนไทยรู้กันทั้งประเทศแล้ว หากคิดว่ามีข้อความไหนหมิ่นประมาท ก็สามารถฟ้องได้เต็มที่ ตนเคยทำคดีจำนำข้าว จนมีคนติดคุกมาหลายคน ยากกว่าคดีหมิ่นประมาทเยอะ สำหรับในทางการเมืองเรื่องการชี้แจงโต้ตอบกันถือว่าเป็นเรื่องปกติ นิสัยของตนนั้นไม่เคยอยู่ๆแล้วคิดไปพาดพิงใคร โดยไม่มีสาเหตุ แต่หากมาก่อเรื่องพาดพิงนายชวนหลีกภัย พาดพิงพรรคให้เสียหาย จึงต้องออกมาชี้แจงและในฐานะเลขานุการประธานรัฐสภา ถ้ามีคนกล่าวหาพาดพิงนายชวนแล้วนิ่งเฉย หรือผสมโรงก็มองได้ว่าเป็นคนอกตัญญูไม่รู้จักหน้าที่ ดังนั้นหากจะสู้กันก็ต้องทำด้วยเหตุผล ด้วยคำชี้แจง และตนเองนั้นไม่ใช่คนใจปลาซิว ที่ใครว่าอะไรแล้วต้องไปฟ้องหมด หากว่ามาก็ชี้แจงได้ เพราะต้องการให้กระบวนการยุติธรรม มีไว้เพื่อรับใช้พี่น้องให้เต็มที่ ดีกว่าเอาคดีไร้สาระไปรบกวนเวลาศาลต่อจากนี้ไป ต้นจะขอเอาเวลาไปจับตาประเด็นการบุกรุกป่า บุกรุกที่ของรัฐ เพราะต้องถือว่าเรื่องนี้ก็สำคัญมากเช่นกัน มีข้อมูลที่มีคนส่งมาเยอะมากพอสมควร หากมีนักกฎหมายท่านใดที่ต้องการร่วมทีมตรวจสอบติดตามเรื่องดังกล่าว มาร่วมกันได้ นายราเมศกล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นสองตัวนี้ถ้าหมดคนคุ้มหัวจะอยู่ในสังคมยังไงนะเนี่ย อยากถามคุณศิระว่าลุงป้อมเหมาะไว้ดองเค็มด้วยเหมือนกันไหม สมควรละแต่ละคนไม่มีสมองเลยสักนิด ดีแต่กร่างกับเอ๋อไปเรื่อยๆ เพิ่งจะรู้ตัวหรือว่าสองตัวนี้เป็นเนื้อร้ายของรัฐบาล ไม่ใช่สิ ไม่ใช่แค่สองตัวนี้ต้องบอกว่าทั้งคณะรัฐบาล อย่าทิ้งกันนะหัวหน้า มีอะไรบอก เดี๋ยวจะทำให้ แบบขายสุดติ่ง สองตัวกัดเขาไปทั่วเลย มีตำแหน่งแล้วใหญ่ นายส่งเสริมแล้วไม่กลัวใคร ไม่นึกถึงประชาชนเลย มีแต่เสื้อเหลืองที่เห็นด้วยกับสองตัวนี้ ชอบใช้อำนาจรังแกคนทั่วไป ผลงานเพื่อส่วนรวมไม่มีดีแต่เห่าระวังเจ้านายให้ แดกเงินภาษีประชาชนไม่รู้คุณแผ่นดิน เล่นการเมืองแบบสกปรก แต่ละตัวถ้าไม่มีอำนาจบารมีบางอย่างมาคุ้มหัวมันคงไม่รอดมาจนถึงทุกวันนี้หรอก สัตว์ในกรงเดียวกัน สมควรแล้วล่ะ ปากหมาปัญญาอ่อนผมไม่ได้ว่าใครนะครับ แกเก่งการเป็นทหารแต่แกไม่ได้เก่งบริหารประเทศทำไมแกไม่พักผ่อน อายุก็มากแล้ว เดินแทบไม่ไหวน่าจะเกษียณได้แล้วนะ มาอยู่ให้คนด่ากันทำไม อย่าบอกนะว่าจะยุบสภาแล้วให้พวกนี้ลงเลือกตั้งอีก ใครจะเลือกวะ เออ ลืมไปยังมีกลุ่มหนึ่งอยู่ เอาพวกนี้ออกได้รัฐบาลจะดูดีขึ้นเยอะเลยนะ งานนี้เดือดปุดๆ เด็กชวน ซัดเอศิระยับสมองกลวงทำตัวเหมือนนมบูด ด้านศิระเอกร่างไม่เลิก ศิระซัดกลับประธานชวนบอก ฟอร์มาลีนอาจได้แช่กับคนเตือน ด้านเอซัดชวนอีก อย่าขู่ศิระเพื่อนฉัน เย้ยใบมีดโกนไม่เหมือนเดิม โดยเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ ได้กล่าวถึงกรณีที่นายศิระเจนจาคะ สสกทม และนางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ได้กล่าวพาดพิงถึงนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา โดยนายราเมศกล่าวว่า สสสองคนนี้ถือว่าเป็นนักการเมืองที่ทำงานเข้าขากันดีมาก ส่งลูกรับลูกกันตลอด นายชวนออกมาชี้แจงด้วยเหตุด้วยผล จากการที่นายศิระออกมากล่าวให้ร้ายคนอื่น ซึ่งเป็นผู้อาวุโสถึงขนาดให้เอาคนอื่นไปดองเค็ม บ่งบอกถึงศักยภาพทางความคิดว่ากลวงขนาดไหน การกล่าวหาด้วยวาทกรรม ชวนเชื่องช้านั้นก็คงไม่ใช่ หากแต่เป็นการทำงานด้วยความละเอียด ตัดสินใจอย่างรอบคอบ เพื่อไม่เกิดความเสียหาย ไม่ล่าช้า แต่มีความแน่นอนและเป็นมืออาชีพ ยึดความซื่อสัตย์สุจริต นายราเมศกล่าวต่อว่าถ้าพรรคพลังประชารัฐยังให้คนเหล่านี้ออกมาทำตัวเพี้ยนๆ บ้าบอ ความสมานฉันท์คงเกิดขึ้นยาก คนอื่นพยายามช่วยแก้ปัญหาบ้านเมือง แต่คนกลุ่มนี้เอาน้ำมันมาราดตลอด แล้วจะเดินหน้ากันอย่างไร เป็นถึงสส แต่ทำตัวเหมือนนมหมดอายุ ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสิระเจนจาคะ สสกทม พรรคพลังประชารัฐ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว สิระเจนจาคะ โดยได้ระบุว่า กราบเรียนประธานสภาที่เคารพ กระผมนายสิระเจนจาคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตที่ เก้า กทม พรรคพลังประชารัฐ ขอใช้สิทธิถูกพาดพิงที่ท่านประธาน กล่าวถึงว่าระวังจะโดนแช่ฟอร์มาลีน ขอชี้แจงว่าที่ผมได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรรมการสมานฉันท์และการปรองดอง มันเป็นความเห็นของประชาชนคนหนึ่งที่รักชาติ และเห็นด้วยกับการจะต้องมีกรรมการชุดนี้ เพื่อการหาทางออกให้กับประเทศ นายศิระระบุว่า แต่พอเห็นรายชื่อแล้ว เห็นว่าท่านประธานอาจจะไม่เข้าใจ เรื่องการบริหารธุรกิจ ท่านกำลังใช้คนไม่ตรงกับงาน เพราะแต่ละคนที่ท่านประสานนั้นอายุมากเกินที่จะคุยกับผู้ชุมนุม ซึ่งเป็นวัยรุ่นรู้เรื่อง พวกเขาชุมนุมเพื่อหาทางออก เรื่องอนาคตของเขา พวกเขาไม่ต้องการให้คนที่กล่าวถึงมาเล่าอดีต มันช่วยอะไรให้ได้หรือครับ มีแต่เสียเวลาและงบประมาณซึ่งมาจากภาษีของประชาชน และผู้ชุมนุมอาจจะระแวง ว่ารัฐซื้อเวลาไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหา ความคิดของผมซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เหมือนกับท่านประธานสภา ผู้มาจากการเลือกตั้งจากประชาชนเหมือนกันทุกอย่าง แต่ทำไมท่านประธานไม่ฟังความคิดเห็นของผม และมาสวนผมอีก มันสมควรหรือไม่ และยังเดินหน้าต่อ และไม่นำเรื่องบรรจุเข้าพิจารณาประชุมสภาผู้แทนราษฎร แสดงความคิดเห็นให้ได้ข้อสรุป มีมติอย่างไรอย่างหนึ่งก่อน แล้วค่อยเดินหน้าต่อ หรือท่านมีอะไรเป็นพิเศษ ต้องเป็นคนตัดสินใจ เลือกกรรมการเพียงคนเดียว สภาผู้แทนไม่มีความหมายอะไรกับท่านแล้วหรอครับ ความคิดเห็นของท่านถูกต้องทุกอย่างหรือครับ นายศิระระบุ นอกจากนี้นายศิระยังติดแฮชแท็กด้วยว่า ฟอร์มาลีนอาจได้แช่กับคนเตือนก่อนผมก็ได้ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนครับ แฮชแท็ก ผมคือขวานผ่าซาก ไม่ใช่มีดโกนอาบน้ำผึ้งครับ โดยนอกจากนี้ ล่าสุดนางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ได้แสดงความคิดเห็นผ่านทางเฟซบุ๊กตอบโต้นายชวนความว่า แฮชแท็ก อย่าขู่เพื่อนฉัน แฮชแท็ก ชวนขู่สิระ ผ่านมาสองวัน เรื่องสิระแซวเอาผู้สูงวัยมาดองเค็ม ท่านชวนก็เพิ่งจะรู้สึก เพิ่งจะออกมาโต้ตอบวันนี้ว่า อย่าดูถูกผู้สูงอายุ ระวังจะถูกแช่ฟอร์มาลีน ถ้าเป็นมุก ถือว่าเป็นคนแก่น่ารัก แต่ถ้าพูดด้วยโทสะ ถือว่าขาดวุฒิภาวะอย่างแรง เมื่อท่านเริ่มช้าลง มีดโกนก็ไม่ค่อยคมเหมือนเดิม ผ่านมาสองวันเพิ่งจะรู้สึก ตามประสา ชชช แฮชแท็ก ชวนเชื่องช้า จึงขอฝากท่านชวนว่า ไม่มีใครดูถูกผู้สูงวัย หากผู้สูงวัยวางตัวเป็นกลางน่าเคารพ การทาบทามอานันท์สมชายและท่านอภิสิทธิ์ มาเป็นกรรมการหรือประธานสมานฉันท์ แลดูไม่เป็นธรรมกับพลเอกประยุทธ์ ท่านชวนไม่ควรตัดสินใจเพียงลำพัง ทุกฝ่ายควรมีสิทธิเสนอ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาล หรือฝ่ายค้าน สุดท้าย ดิฉันจะไม่พูดเรื่องนี้อีก แล้วถ้าท่านสั่งบริวารท่าน ให้ออกมาด่าทอดิฉันสไตล์เดิมๆของท่าน ก็ตามสบาย แต่ขอให้ด่าอย่างเดียวเท่านั้น อย่าเอาดิฉันหรือเพื่อนดิฉันไปแช่ฟอร์มาลีน เพราะวันนี้เรามีสมาชิกรัฐสภากรีดข้อมือในสภาแล้ว ไม่อยากให้มีประธานสภา เอาสมาชิกรัฐสภาไปแช่ฟอร์มาลีนอีก โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น มีอยู่เรื่องเดียวที่ชอบรัฐบาลชุดนี้ก็คือเรื่องที่ชอบออกมากัดกันเองนี่แหละ ฮ่าฮ่าฮ่า คนพวกนี้มันหากินกับความแตกแยก ถ้าคนสามัคคีกันมันก็หากินไม่ได้ น่าจะนมเน่ามากกว่านะ และคงจะเน่ามาหลายปีแล้ว ลองดูอย.ข้างกล่องดิ ไอ้พรรคนี้ถ้าแพ้ มันจะถูกยึดทรัพย์ ตกเป็นของแผ่นดิน เพราะนายกแจกกล้วย มันเลยต้องเอาใจนาย เดี๋ยวอดแดกกล้วย ไม่พังเพราะใคร พังเพราะพวกกันเองนี่แหละ เวรกรรมมันกำลังตามทัน อีกหน่อย คงได้สาวไส้กันเละ ไอ้พรรคนี้คงหาคนเก่งคนดีเกินสองคนนี้ไม่ได้แล้วมั้ง ถึงปล่อยออกมา แสดงความโง่ให้สลิ่มฟินได้ตลอด ไม่เข้าใจว่ายังมีบุคคลประเภทนี้อีก ที่ไม่เคารพผู้ใหญ่ ขนาดเราได้อ่านในสิ่งที่เขาคิดออกมายังผิดหวังเลยนะ สส ของคนไทยแบบนี้ก็มีด้วย เอานักเลงมาเป็นรัฐมนตรีมีที่ไหนล่ะ เขาไม่ได้ห้ามคุณแสดงความคิดเห็นแต่เขาสอนเด็กแบบคุณให้รู้จักเคารพ ให้เกียรติผู้ใหญ่ ไม่ใช่ปากหมาเหมือนที่เอ็งพูด แล้วดันมาปากหมาใส่ผู้ใหญ่ ที่เขาเตือนอีก ชัดเจนเลยว่าพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนมันมาแน่ๆ ต่ำถอยจริงๆ ถ้าเปรียบท่านประธานชวนระดับมันสมองแต่อีกคนระดับขี้เล็บล่าง ไอ้นี่มันไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆนะเนี่ย ไม่ชอบพ่อชวนนะ แต่ไอ้สิระก็ปากหมาเกินไปวันๆงานการไม่เคยทำ กัดคนไปทั่ว คุณชวนอย่าไปคุยเลยกับคนพวกนี้มันเด็กไร้เดียงสาครับ ไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ปล่อยเขาไปตามประสาเด็กเอ่ย นี่ไง การเมืองที่กปปสอย่างเทพเมือก หลอกคนไปเป่านกหวีดแล้วได้มาได้สสอย่างสิระ ปารีณา และแป้งมัน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม